ที่ใจ มันด้านชา ฉันเคยบอก
ครับ ครับบรรยากาศ ตลาดคลองถมครับวันนี้ ลุงสิบแสนพายางตลาดคลองถม วันอังคารเมืองนครพนมครับเขาเบิ่งหาของกินแรงครับ ครับ ไส้กรอกทอดฟาดนะครับไก่ย่างเนาะครับ ไก่ย่างหอมนวลๆแล้วครับ ไม้ละร้อยสาม ครับ โตแล้วครับ บรรยากาศตลาด คลองถมเมืองนครพนมวันนี้ครับของอยู่ของกินกันพอได้กินกันครับหลายอยู่นะครับ นี่กับบาร์บีคิว ผัดกะเพรา มานะครับพาย่างเลาะเบิ่งครับ
ให้หมดมันให้มันเหลือน้ำ
แรกมันนี้ก็คนหลายครับบรรยากาศลมเย็นๆนะครับ
เอาไหนไหมคะเลือกดูได้จ้า
ครับ พัก ลมเย็นคล้ายๆคล้ายๆลมหนาวมาแล้วฮะ
พี่ให้พวกน้องไปส่งเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวพี่ให้น้องไปส่งนะคะ นึกว่าพี่ลืมหมดนะ ไม่ลืมพี่เก็บไว้แค่แน่นอน
โอ้ไส้กรอก
พี่ลืมไม่ลืม
กรอกสุกบ่ทันเนาะ
บ่ทุกบ่ทันค่ะ
<laughs> มันลมเลยนะ
ค่ะแมนค่ะ
วันนี้วันนี้ลมแรงด้วย
ใช่ค่ะ
รออีกจักคิวก่อนนี่
อ๋ออีกนานนะคะอันนี้อันตรงนี้เขาจองแล้วค่ะ
อีกนาน อ๋อจองหมดแล้ว
รอห้าคิวรอห้าคิวค่ะ
อ่าครับพี่น้องอีกห้าคิวครับ <laughs> มาต้องได้รอนะครับ อ่าไส้มีไส้กรอก อันนี้กุนเชียงบ่ครับ อ่า
อย่าลืมเก็บไว้สองร้อยคุณเชียงเก็บไว้เลย
อ่ากุนเชียงก็คุณเหมาไปแล้วครับ
แปดเก้าขีดก็ให้ไป
กับข้าวถุงครับโอ้บรรยากาศคนหลายๆครับ
ห้าขีดก็ได้ ร้อนๆเลยจ้า สี่สิบบาท ห้าสิบค่ะ เอาไหนคะ
ครับ นี่ก็จะเป็นเสื้อผ้ามือสองนะ ตลาดคลองถมเนี่ยจะมีเสื้อผ้ามือสองนำเยอะฮะ ตัวละยี่สิบบาทนะ อันนี้เท่าไหร่นะ อันนี้สี่ตัวร้อย ครับ ยืดได้หดได้ หน้านี้ก็เริ่มเริ่มหนาวเลยเลย
แวบมา หลัดมานี่บอก
ข้าวโพดโอ้ข้าวโพดต้มมันฮ้อนเนาะ ข้าวโพดต้ม โอ้แกะสดๆต้มใหม่ๆเลยนี่เนาะ ครับ สามห้าบาทครับ อืม ยิ่ง <laughs> มีสามบาทกับยี่สิบบาทครับ โอ้ถึงมันเป็นอย่างทัดทัดไข่
Speak up talk talk with me to sincere.
โอ้บไดีคนหลายครับพี่น้องครับ มีแตงโมปิ้งกบปิ้งไก่
ไม่
โอ้ยาย ยายมีรังนกแท้ด้วย
จ้าลังนกแท้ปลาจ้ะปลาคอนแกนาก็มีเด้อค่ะเด้อ
ครับรังนกแท้ครับ
ปลาคอนแกนาจ้า
เอาบอกให้บำรุงร่างกายนะ เนี่ย
ปลาคอนปลาคอนเจนาลังนก
<laughs> ปลาปลาคอนละคอนเลยหลีนี่เนาะลูกมัน
ปลาคอนเจนาหน้าปลาดุกก็มีเด้อค่ะเด้อปลาดุกนาจ้ะ
ปลาคอ อ
ปลาดุกปืลาดุกปลาคอ
ม ปลาดุกขายจานได้ไดฮะ
ห้าสิบบาทจ้าคั่วให้เรียบร้อย
ห้าสิบบาทครับพี่น้องเอ้ย
อันนี้ข่าแดง ข่าแดงจ้า
เอาอ๋อค่าเด็ก
คั่วให้เรียบร้อย
ครับ
ปลาดุกนาก็มีบางเนี่ยตัวบางใหญ่
ครับ อ่า
ตัวบางใหญ่ปลาดุกนา
ปลาดุกนาพอดีแก้วเนาะ
จ้า
พอดีแก้ว
ฮะ
ครับ เอาวันนี้ตลาดนัด คลองถมท้ายเมืองครับวันนี้กัโอ้วันนี้คนหลายนะวันนี้ ของอยู่ของกินกันหลายวันนี้ ครับ อันนี้เป็นพริกแกงเนาะ พริกแกง ไก่ทอด ทอดไก่เอาบ่ค่อยไก่ทอด
แข็งได้เลยนะคะ
นี่ จำดู โอ้แต่ละร้านขายดีครับวันนี้ นี่กับปลาโก ปลาท่องโก โอ้มันนี่ก็ใหญ่ยาวเว้ยวันนี้ก็ดี
มามาทางใหญ่ทางยาวนะครับเด้อมื้อนี้มาแตกตะลงม่องเดิม
ใหญ่ยาวลาย เจ้าเดิม
สดทุกลูกครับผม
แต่งให้ โอ้ยำแล้วเนี่ย
ปกติวันเสาร์ไม่ขาย
ยำตีนไก่ครับยำ
ขายอยู่ตรงส้นน้ำชาน่ะ
ป้าจะเอาวันอาทิตย์ใช่ไหมล่ะ
เอามาเอาวันเสาร์
เสาร์
โอ้ยแมง ทำแมงทอดนะ
ไปดูกันได้จ้า
แมงทอดโอ้ปลายอนเนาะ
พยอนครับร้อยเดียว
ปลายอนร้อยเดียวครับปลายอน ปลายอนงามๆเลย
ไปก่อนได้จ้าแมงรวมจ้าแมงรวมธรรมชาติ
มีกล้วย
น่ารักจนน้ำตาไหล
ผักสดเนาะโอ้ยผักผักมันก็มีแต่อันงามๆนะครับ ผักสดๆครับ โอ้เฉพาะจังมืดเนาะทางนี้เนาะ อ้าวฝั่ง ฝั่งนี้บ่ดับเนาะ <laughs> อ๋อ <laughs> เขาเรียกว่าตลาดมืด
เนื้อย่างริบอายไหมครับเนื้อนุ่มนะครับ
ครับวันนี้วันนี้คนหลายครับ
เนื้อย่างริบอายไหมครับเนื้อนุ่มนะครับ
คนหลายหลายครับ
อ๋อพ่อข้ามใจไว้เลย
อ่าแถวนี้หมมีไฟครับมืดมืดมืดครับวันนี้ หมกไก่หมกเครื่องในหมกเครื่องในไก่หมกปลาเพาะ สามบาท อะโวคาโด
มันนิ่มมากเนาะ มันนิ่มขนาดเนาะ
ครับ
ไม่ไม่ไม่ดูถึงลูกนิ่มแบบดูได้ลูกดำๆน่ะผมหายดูเลยนะไม่ที่ผ่าไว้น่ะดำปีเลยนะ
ข้างในยังสวยอยู่
ถึงจะ ข้างนอกมันไม่สวยแต่ข้างในใจดีเหมือนคนขายนะจ๊ะ
เห็ดบด เห็ดบดหน่อไม้ เห็ดบดหน่อไม้
ถามได้ครับ ขายอยู่ขายอยู่ไม่แพง
ขายอยู่ ของหวานหนึ่งแก้ว เอา สิบห้าก็พอเนาะ ของหวานหนึ่งจอก โอ้ยทำ น้ำหวานแต่แซ่บขนาดเลย
หวานหวานปกติ
ครับเอาหวานปกติครับ เอาเอาหวานหวานขึ้นไหมค่าเนี่ยนะ
น้ำแข็งบ่ยาย มันจะเลี่ยน
<laughs> นะครับแก้วสิบห้ายี่สิบครับ
ต้องใส่เยอะต้องใส่เยอะน้ำแข็งไม่ต้องเยอะ มานะ
ของหวานเจ้าประจำครับตลาดนัด ตลาดคลองถมทุกวันอังคารครับ อ่าสิบห้าบาทเอามาดูดหน่อย อืม ดูดปุ๊บมีแหงเลยครับ
เติมอีกแบบ
<laughs> เออ ครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ตลาดนัดคลองถมมื้อนี้คนหลายครับมื้อนี้ ของอยู่ของกินของสดของแห้งก็มีครับ หมักโมก็มีนะครับแตงโม ลูกละสสาว ลูกละสาม สามลูกห้าสิบ แตงโมไร้เม็ด เม็ดก็มีครับ โอ้สอนมากอันนี้เนาะ
พี่ดอกก็ขายจ้า
ผักกระดิ่ง
มาละสิบเลยนะคะ
เป็นหนึ่งกินแซ่บขนาดนี้ โอ้วันนี้ มืดๆครับบ่มีแสงเลยแถวนี้ ปลาส้มครับ
ปลาส้มค่ะ
ปลาส้มตอนใหญ่ๆโอ้ยมาแจ้งแล้ววันนี้เอา
อร่อยอร่อยเลยจ้า
แจ้งแล้วแจ้งแล้ว ครับ ผสมหอมๆเลยครับ
เดี๋ยวได้เลยครับปลาส้มมาแต่สีสงครามครับ อร่อยเลยครับ
ครับ เพิ่งซื้อไปเมื่ออาทิตย์ก่อน ครับอร่อยครับ
ครับ อร่อยเนาะ
อร่อยครับ
โอเค
เดี๋ยวหมดแล้วมาเอาใหม่ <laughs>
ครับ
ไปบ้านกลางทุ่ง ไปบ้านในกรุง แก้วละเมือง เป็นงามประดับใจ ในน้อง
ครับ
มีคนมองตรองรองกลาง
คลองถมไทยเมืองนครพนมวันนี้ครับ
กลางว่า
กับคนหลายๆครับ ท่ามกลางบรรยากาศลม เย็นๆจะคือมันสิเข้าหน้าหนาวแล้วครับ
ยังคอยท่าสัญญาหมองเก่ายังคอยท่าสัญญาหมองเก่ากับผู้สาวละว่าใจมันบ่สมหนีบ่พ้นความเก่าความหลังย้อนความหวังของนางบ่สั่งใน
นี่ครับ
สังหารอาย
ป้าครับ มันมันจริงๆ มันเทศ อันนี้มันมันขาวเนาะครับ
มะขาวครับผม
มันขาวมันม่วง
ลุกขึ้น
ครับโอ้ผักสะเดาออกเลยครับยามนี้ครับ สะเดาคมๆเห็ดงามๆครับ และเข้าบรรยากาศหน้าหนาวแล้วครับลมวอยๆครับ วันดีวันอังคารตอนเย็น โอ้ผู้คนคึกคักครับมื้อนี้ตลาด น้ำพริก ปลาเผาครับ อ่ามือทุ่งเดียวครับ ก็ จ่อมกุ้งเปรี้ยวเลยเนาะ พอดีกินเลย เอาไปจิ้มพอดีกินจิ้มข้าวเหนียวร้อนๆนะครับคือน้องได้จ่อมกุ้งไปกินครับวันนี้ โอ้วันนี้ตลาดมืดเลย วันนี้ตลาดมืดเลยดีครับ ไฟขาดับดับติดติดๆครับวันนี้ อ้าวดับติดดับติดครับวันนี้บนตลาดบริจ่ายค่าไฟบ่มื้อนี้ <laughs> โอ้ อ้าวเหมือนก้อยซีนนั่นนี่ มีต้มเนื้อก้อย ก้อยชุดห้าสิบ ก้อยขมอีก ขมแล้วกินเอามากินอะไรนะ กินกับบักลินฟ้านะ ก้อยก้อย อาร้านนี้มีไฟเนาะ แบบ
ไฟมันไม่ได้ดับเองค่ะ คนตลาดเขาซ่อม
อ๋อ
ซ่อมเป็นจุดๆ จุดไหนได้ก่อนเขาใช้ก่อน
ตับสวย ครับ ตลาดนัดคลองถมวันอังคาร นี่ครับ
จะเอาเลยเหรอ เอาไปเอาเลยค่ะ หมาเลย เราที่น่าเดินไปเดินมามันก็ ของด้านนี้ได้ค่ะลูกค้า
ครับ
ร่วมแบ่งปันน้ำใจเพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพ
ครับวันนี้คนหลายหลีครับลมลมก็แห้งครับวันนี้ ลมก็แห้ง ข้าบึกพักเป็นงามแท้ๆเออ ผักกาดน้อยนี่นะ ไม่ตดละคนนี่แหละตด ผักกาดไม่ตดครับแต่คนตดดิ
อันนี้น่าสิโต๊ด
นี่นี่นี่เผ็ดนี่เผ็ดเผ็ดนี่
ไหมคะอันนี้ผักกาดโต๊ดบอก
แกงก็อร่อยนะ
มัดเท่าไหร่คะ
แกง
สิบบาท นั่น
เออ
เอาบุ้ย
เอาไป
เอาสักมัดเนาะ
เอาไปแกงใส่อะไรดี
แกงใส่ซีนบ่
อืมแกงใส่เนื้อก็อร่อย
ป้องามแท้
นะ งามเลยครับ นี่ครับ ก็บรรยากาศมาดีครับ บรรยากาศของตลาดคลองถมวันนี้ครับ